สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับบ่ายวันจันทร์ที่31พฤษภาคม ปีพุทธศักราช2564นะครับก็เจอกันบ่ายๆแบบนี้เช่นเคยนะครับมีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังกันเหมือนเดิมเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ ช่วงเล่าข่าวเรื่องของ เครื่องตรวจวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว ก็มีคำยืนยันว่าไม่ใช่การตรวจโควิด -19 นะครับมันตรวจแทนกันไม่ได้ตรวจวัดเฉพาะออกซิเจนในเลือดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งช่วงเล่าลือครับวันนี้เรื่องของน้ำยาซักผ้าขาวนะครับก็มีคนไปลือกันบอกว่าจะช่วยฆ่าเชื้อโควิด -19 ได้ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือไม่เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันที่หมายเลข 422 1075 422 1075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลนะครับส่วนจะเป็นใครในทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ ทางรายการต้องขอเปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ระบบการสุ่ม เพื่อคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านนะครับแล้วก็จะมอบของที่ระลึกให้กับท่าน เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การจัดหาของที่ระลึกในขณะนี้มีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยระยะเวลาการผ่อนชำระ นาน3ปีปีที่1คิดอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.10 ต่อปีเท่านั้นนะครับร้อยละ 0.10 ต่อปีเท่านั้นทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินนะครับโดยระยะเวลาการผ่อนชำระนาน3ปีปีที่1คิดอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.10 ต่อปีเท่านั้นนะครับ 0.10 ต่อปีเท่านั้นนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินโดยปีที่1ธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับ SMS 221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 28 พฤษภาคมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วจากจังหวัดสระบุรีนะครับคุณกฤษณาบุญเชิดขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo อีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยจะมีขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้นะครับขั้นตอนที่1ครับลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo โดยระบบจะเป็น ตัวกำหนดวันที่นะครับ ให้ลูกค้าล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันเพื่อกดยืนยันขอสินเชื่ออีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนที่2นะครับก็ยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตามกำหนดวันที่นัดหมายเอาไว้โดยระบบจะทำการจัดสรรวันและช่วงเวลานัดหมายให้ลูกค้าสามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับ วันละ 100,000 รายตามลำดับการลงทะเบียนสำเร็จนะครับเพื่อเป็นการป้องกันความแออัดและลดข้อจำกัดกรณีที่มีผู้ล็อกอินเข้าไปทำธุรกรรมพร้อมๆกันเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับผู้ที่ทราบผลว่าได้รับการอนุมัติแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสัญญาเนี่ยให้ท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo เพื่อกดทำสัญญาเงินกู้ Digital Contract ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของคำเตือนจากแพทย์ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเครื่องตรวจวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วเนี่ย มีไว้ใช้ ตรวจวัดออกซิเจนเท่านั้นนะครับไม่ได้มีไว้ตรวจโควิดแต่อย่างใดตรวจไม่ได้นะครับพูดคุยกับนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับมีคนเข้าใจผิดหรือเจตนาหรือยังไงครับคุณหมอครับ
ครับพอดีเนื่องจากว่าใน เวลาที่มีโรงพยาบาลสนามหรือว่าใน hospital ที่มีการเอาผู้ป่วยโควิด ไปพักเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการแจก เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วนะครับ เพื่อที่จะวัดว่าเขามีอาการรุนแรงหรือเปล่า อันนี้ทำให้ <coughs> บางคนอาจจะเข้าใจผิดหรือว่ามีการไปโฆษณาว่าเครื่องนี้เอาไว้วัดว่าเป็นโควิดหรือเปล่า ทำให้คนที่เอาไปใช้เนี่ยใช้ไม่ถูกต้องนะครับ ว่าไปวัดแล้วถ้าเกิดว่าค่าปกติแสดงว่าเราไม่ติดอันนี้ไม่ใช่นะครับ คืออันนี้เป็นตัวประกอบในการที่จะไปประเมินออกซิเจนในคนที่เป็นโควิดแล้ว หมายความว่าเราทราบว่าเป็นโควิดแล้ว ก็ให้เขาประเมินว่าเขามีอาการแทรกซ้อนหรือยังนะครับ
ครับ ทีนี้การวัดออกซิเจนเนี่ยหลักเกณฑ์การทำงานของ เจ้าเครื่องมือที่ว่านี้เป็นยังไงแล้วก็แตกต่างจากการตรวจโควิดซึ่งมีวิธีการของเขาเฉพาะยังไงครับคุณหมอฮะ
ครับ <coughs> ถ้าเป็นการตรวจโควิดปกติเนี่ยเราก็ จะวิธีมาตรฐานคือเราสวอปหรือว่าเอาไม้แยงไปที่ดังโพรงจมูกนะครับเพื่อเอาไป ตรวจดูวัดปริมาณสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสนะครับเอาไปใส่เครื่องนะครับอันนี้ก็มีขั้นตอนสำหรับไปวินิจฉัยว่าเป็นโควิด
ครับ
ส่วนเครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยมันเป็นตัวคล้ายๆตัวหนีบนะครับหนีบเป็นเหมือนปากเป็ดนะครับมันหนีบที่ปลายนิ้วแล้วมันก็จะปล่อยแสงมาไปวัด <coughs> ที่ปลายนิ้วเราว่าปลายนิ้วเราเนี่ย มีความเข้มสีของแดงๆเนี่ยมันปกติไหมนะครับถ้าปกติก็
ครับ
ในคนปกติออกซิเจนก็จะประมาณ100เต็มถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า 100% หมายว่าได้ 100% แปลว่าอ๋อเป็นคนปกติทั่วไปที่ระดับออกซิเจนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนได้เม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
<coughs> ผ่าออกซิเจนได้เต็มจำนวน 100% นะครับ
ครับ
อันนี้เอามาใช้ในคนที่เป็นโควิดเพราะว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ยโรคแทรกซ้อนที่สำคัญสำหรับคนเป็นโควิดจริงๆมีหลายโรคนะครับแต่โรคที่เจอบ่อยแล้วก็ทำให้คนไข้มักจะรุนแรงต้องเข้า ICU หรือเสียชีวิตก็คือว่าทำให้เกิดปอดอักเสบ
ปอดอักเสบ
ก็คือเวลาใช่ปอดอักเสบครับซึ่งในคนปกติถ้าเป็นปอดอักเสบจากเชื้ออื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการไออาการหอบเหนื่อย มาก่อนนะครับแล้วก็อาจจะวันสองวันแล้วก็แย่ลงแต่คนที่เป็นโควิดเนี่ยบางทีไม่มีอาการอาจจะมีไข้นิดหน่อยเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอาจจะเหนื่อยไม่มากแล้วก็เสร็จแล้วเหนื่อยรุนแรงจนทำให้หายใจไม่ไหวต้องใส่ท่อช่วยหายใจอันนี้ช่วงจังหวะระหว่างที่ปกติไปถึงจนมีอาการหอบเหนื่อยเนี่ย
ครับ
ระดับออกซิเจนก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการประเมินว่าถ้าเราไปอยู่โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาล hospitel ที่ทางบางทีแพทย์ไม่สามารถหรือพยาบาลไม่สามารถเข้าไปวัดตลอดก็เราก็ให้เขาหนีบนิ้วตรงนี้ว่าแล้วก็ประเมินเองถ้าเกิดมันลงมาต่ำกว่า 96 แสดงว่าเริ่มจะไม่ดีละ ในกลุ่มพวกเนี้ย
อ๋อ
ถ้าได้เครื่องนี้ไปปุ๊บหนีบนิ้วปุ๊บพอรู้สึกพอวันไหนหนีบแล้วมันออกซิเจนมันลงมาต่ำกว่า 96 ก็ให้รายงานแจ้งไว้ที่พยาบาลหรือแพทย์ที่ดูแลโรงพยาบาลสนามนั้นๆจะได้มาดูแลต่อได้ทันนะครับ เพราะว่าเป็นโควิดเนี่ยช่วงที่ไม่มีอาการเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ามันไม่มียาไปฆ่าเชื้ออะไรแล้วก็หลายคนก็คือว่าไม่มีอาการ 70-80% เนี่ยคือไม่มีอาการแล้วก็หายไปเองใช่ครับแล้วก็หายไปเองนะครับ
ไม่มีอาการ ครับ
จะมีอยู่ประมาณ 20% นะครับก็อาการจะเป็นมากขึ้นอาจจะมีเหนื่อยมีหอบหลังจากเหนื่อยหอบก็คือระดับออกซิเจนในเลือดก็จะเริ่มลดน้อยลงนะครับ
นะฮะ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าการทำงานของเครื่องมือสองอย่างนี้มันคนละอย่างกันคนละเรื่องกันเลยดีกว่าผมใช้คำนี้ก็ได้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับไอการตรวจโควิดเนี่ยมันจะต้องมีการเอาสำลีเนี่ยสอดเข้าไปในร่างกายเราโดยเฉพาะโพรงจมูกลึกๆถึงจะได้ตามหลักการนะฮะแต่ว่าไอตัวออกซิเจนเนี่ยมันไม่ต้องเสียบอะไรเข้าไปในร่างกายเลยแค่เสียบไปที่ปลายนิ้วเท่านั้นเองใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นก็จะวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันแล้วก็การประเมินไม่
ครับแล้วไอ้ตัว ไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาใดๆทั้งสิ้นเลยเพียงแต่ว่าเมื่อถึงเวลาท่านอาจจะหายเองก็ได้อยู่ที่ตัวท่านด้วยนะฮะคุณหมอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็
อ๋อครับ
ต้องแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าคือมีบางท่านนะครับต้องฝากไว้บางท่านก็คือว่า ไม่มีอาการแต่ว่าไปตรวจเองว่ามีเชื้อคือไม่ได้ไปตรวจกับแลบเอกชนฮะไปตรวจว่ามีเชื้อแล้วก็แทนที่จะแจ้งโรงพยาบาลเพื่อให้รับเข้าโรงพยาบาลสนามหรือว่า
ครับ ตรวจเอง
hospital คนไข้เนี่ยไม่ยอมมันก็ไปหาซื้อเครื่องนี้มาวัดจะประเมินตัวเองที่บ้านต้องบอกครับว่า
อ๋อ
บางทีเราประเมินเองแล้วกว่าจะรู้ว่ามันลงไปต่ำกว่าจะอะไรอาจจะมีอาการอย่างอื่นมาก่อนนะครับก็คือไม่อยากให้เอาไว้ประเมินเองก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ได้เอามาใช้วินิจฉัยแล้วก็ไม่อยากว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นโควิดก็ควรจะไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ
ครับ ฮะ ครับเพราะฉะนั้นจะไปคิดว่าโควิดเป็นไวรัสชนิดหนึ่งก็สามารถจัดการเองได้มันไม่ใช่เพราะมันอาจจะแพร่ไปคนอื่นด้วยก็ได้
ถูกต้องครับทั้งกรณีที่ว่าถ้าเราพบเชื้อแต่เราไม่ไปเราก็ไปแพร่คนอื่นได้ด้วยนะครับ
ครับ นี่อันตรายแหละ ครับ
ใช่ครับ
คุณหมอทุกวันนี้มันมีการขายอุปกรณ์พวกนี้ทางออนไลน์ไหมครับผมถามความรู้นิดนึง
มีครับมีครับ
มีเหรอฮะโอ้
ก็ทำใช่ครับก็ที่ออกมาเตือนเพราะว่า ถ้าเป็นอันที่ขึ้นมาว่าสำหรับไว้ใช้ทางการแพทย์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือแพทย์ ซึ่งเอาไปขายทางไปประกาศขายไม่ได้ต้องการจะโฆษณาต้องขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่า
ครับ ครับ
บางทีเราไม่รู้เราไปโฆษณา แล้วก็เอาไปใช้ทำให้คนเอาไปใช้ไม่ถูกต้องก็เกิดอันตรายมากกว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับแต่มันจะมีเครื่องวัดออกซิเจนอีกแบบหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เอาไปไว้ประเมินเวลาที่เราออกกำลังกายเช่นมันอาจจะมีอยู่ในนาฬิกานะครับในนาฬิกา
อ๋อ
หรือว่า อันนั้นไม่ถือว่าเป็นเครื่องมือแพทย์อันนั้นวัตถุประสงค์คือก็ไปประเมินตอนเราออกกำลังกายอันนั้นก็ไม่เป็นไรครับอันนั้นก็อาจจะโฆษณานาฬิกาที่วัดระดับออกซิเจนได้อันนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่ที่ลักษณะเป็นที่หนีบนิ้วเนี่ยไม่วัตถุประสงค์ไม่ได้มาออกกำลังกายแน่ออกแบบมาเพื่อจะใช้ทางการแพทย์เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยห้ามโฆษณาครับ
ครับ ครับแล้วความเที่ยงตรงของอุปกรณ์สองอย่างที่คุณหมอพูดถึงนี้มันต่างกันตรงไหนฮะ
อ๋อต่างกันครับก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าของทาง ไอ้แบบหนีบปลายนิ้วเนี่ยเขาออกแบบมาผ่านตรงเล็บจะเห็นว่าเล็บเราเนี่ยใต้เล็บเนี่ยจะเป็นเนื้ออ่อนๆถ้าเราใครเคยโดนถอดเล็บนะครับจะเห็นว่าเป็นเนื้ออ่อนๆมีเส้นเลือดเยอะเพราะฉะนั้นการประเมินตรงนั้นจะมีความแม่นยำสูงกว่า
ใช่ครับ
แต่การที่วัดตรงนาฬิกาเนี่ยความแม่นยำอาจจะไม่มากนักแต่ว่าเนื่องจากว่า
ครับ
เราเอาไว้เวลาออกกำลังกายซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนที่ปกติแข็งแรงอยู่แล้วนะครับวัตถุประสงค์เรา ไม่ถึงแบบโอ้โหต้องเป๊ะๆนะครับไม่เหมือนกับ
ต้องเป็น
ที่ใช่ครับการประเมินเอาไปทดสอบนะครับว่าบริษัทไหน ความแม่นยำดีไหมไม่ใช่ว่าคนที่
ครับ
ออกซิเจนเหลือ90แล้วยังอ่านว่า100อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับหรือว่าคนที่เขา100ไปอ่านเขา90อย่างนี้ก็ไม่ได้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้โห มีความเสี่ยง
เครื่องมือแพทย์เราก็จะต้องมีการประเมินมีการถูกเอาหยิบสุ่มเอาไปตรวจนะครับว่าบริษัทไหนเอาเข้ามาแล้วก็มีคุณสมบัติเที่ยงตรงตามที่เขียนไว้ไหมนะครับ
ครับ ครับทีนี้ไอ้เครื่องตรวจวัดออกซิเจนที่เราคุยกันเนี่ยคุณหมอครับมันสามารถใช้กับโรคอื่นได้ไหมครับคุณหมอฮะ
ครับ ได้ครับโดยปกติก่อนหน้านี้เราก็ใช้วัดทุกโรคครับที่ทำให้เกิดออกซิเจนในร่างกายน้อยลงเช่นยกตัวอย่างนะครับว่าก่อนหน้านี้เราก็มีโรคปอดอักเสบทั่วไปอยู่แล้วที่มันมีอยู่หรือคนไข้ที่เป็นโรคหอบหืดถ้าคนเป็นโรคหอบหืดเนี่ยถ้าเกิดเขาออกซิเจนในร่างกายหอบมากแค่ไหนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหอบแล้วออกซิเจนลดลงแต่ว่าเขาจะแย่ละใกล้จะหายใจไม่ไหวละหมออาจจะต้องใส่
ครับ อ๋อ ครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นเครื่องมือแพทย์กันแล้วกันถ้าท่านถ้าจะซื้อมาวัดเล่นๆก็ไม่เป็นอันตรายอะไรใช่ไหมคุณหมอแต่อย่าไปอะไรมากมายนัก
อย่า ถ้าเป็นเล่นๆก็อาจจะไม่ต้องไปซื้ออย่างนี้ก็ได้ครับแพงแล้วก็ไปซื้ออาจจะซื้อเป็นนาฬิกาเอาไว้ใส่นาฬิกาด้วยวัดด้วยออกกำลังกายด้วย
อันนั้นประโยชน์มากกว่า
วัตถุประสงค์จะได้ประโยชน์มากกว่าถ้าเกิดไอ้แบบหนีบนิ้วเสียเงินแพงแล้วก็วัดอย่างเดียวแล้วซึ่งถ้าคนไหนไม่ได้เป็นโรคเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยมันก็ไม่คุ้มเอามาหนีบแล้ววิ่งก็หลุดแน่นอนครับ
อ๋อ
ก็จะไม่ได้ประโยชน์นะครับก็อย่าไปเสียเงินซื้อใช่ครับใช่ครับซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ
ใช่ ครับใช้ตรง ครับ อย่างอื่นดีกว่าราคาประมาณเท่าไหร่ได้ครับคุณหมอ
ครับ ถ้าเป็นเครื่องวัดหนีบออกซิเจนถ้าดีหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็เกิน 2,000 ขึ้นไป ถ้าแบบ
เกิน 2,000 ขึ้น
ใช่ครับถ้าเป็นอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยบางทีเครื่องหนึ่งเกือบ 10,000 นะครับ
เกือบหมื่นใช่ไหมฮะอ๋อ
เกือบหมื่นบาทใช่ครับซึ่งถ้าเราไปซื้อนาฬิกาเครื่องละ 3-4 พันวัดออกซิเจนได้ด้วยจับ เป็นเวลาได้ด้วยแล้วก็ออกกำลังกายวัดการออกกำลังกายการเดินการอะไรได้ประโยชน์หลายอย่างมากกว่านะครับ
ครับ
แล้วพวกนั้นเขาก็จะไปวัดความสัมพันธ์เวลาเราออกกำลังกายกับออกซิเจนว่าเราสมรรถภาพเราดีไม่ดีแต่นั้นก็จะไปเหมาะคือวัตถุประสงค์เราใช้ให้ตรงเราก็จะใช้คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับ
อ่า ใหญ่ ครับอันนั้นอันอาจจะมีประโยชน์เรื่องของการวัดความดันด้วยใช่ไหมความดันโลหิตเวลาออกกำลังกาย
ไม่มันจะไม่ได้เครื่องมันจะไม่ได้วัดความดันนะมันจะวัดออกซิเจนแต่ว่ามันจะดูอัตราการเต้นหัวใจดูการออกกำลังกายเราเขาก็จะประมวลให้เราว่าสมรรถภาพเราดีไหมนะครับ
ครับ นั่นแหละ อ๋อพูดง่ายว่ามันไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการตรวจหาโควิดเลยคนละเรื่องกันเลย
ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ครับ มัน
ครับ
ไม่ไวพอแล้วก็มันไม่เฉพาะสำหรับคนที่เพราะว่าโควิดหลายคนบางทีเป็นแล้วอย่างช่วงแรกยังไม่มีออกซิเจนต่ำบางทีเราคิดว่าอ้าวออกซิเจนเรา100เราก็ยังไม่เป็นแต่จริงๆเราอาจจะติดแล้วก็ได้นะครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นเข้าใจหลักการทำงานก่อนอย่าได้ไปหลงเชื่อใครต่ออะไรแต่มีอะไรเนี่ยฮะคุณหมอกลัวไหมว่าไอ้โรคที่มันเกิดขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยแล้วในเรื่องของสังคมออนไลน์เนี่ยบางทีเขาลือกันไปโดยที่ข้อเท็จจริงไม่ได้มีการมาถามไถ่ว่าจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงคุณหมอจะไปกันใหญ่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับก็ฝากครับว่าเวลาดูข้อมูลเราก็ดูแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้คือไม่รู้ที่มาที่ไป โดยเฉพาะในไลน์ในอะไรที่มันไม่มีที่มาที่ไปแชร์กันได้เองโดยที่ไม่มีหลักฐานอ้างชื่อโน้นชื่อนี้ซึ่งอาจจะไม่ถูกซึ่ง เรามีเว็บไซต์ที่หลายองค์กรที่ทำนะครับอย่างถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์หรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับทางการแพทย์ก็เข้ามาที่อย.ได้นะครับทั้งยาเครื่องมือแพทย์แล้วก็มีเว็บไซต์มีแล้วก็มี
ครับ
ชัวร์ก่อนแชร์มีอะไรทั้งหลายให้เราดูว่าอันไหนเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับหรือไปที่ถ้าเป็นของยาบางทีก็จะมีของทางคณะเภสัชของมหาลัยต่างๆเรื่องเกี่ยวกับแพทย์ก็มีมหาลัยคณะแพทย์นะครับเรื่องแต่ละอันก็จะมีองค์กรที่เขา
อืม ครับ
เราน่าเชื่อถือตรงนั้นไปดูตรงนั้นดีกว่านะครับอย่า
ดีกว่า
ไปดูแบบที่เขาคุยกันแชร์กันในนั้นเราก็ไม่มีแหล่งที่มานะครับ
ครับนี่ดีไม่ดีอีกหน่อยนะจะมีการแชร์ว่าโอ้โหมียานู่นยานี่สมุนไพรนู่นสมัยไพรนี่รักษาโควิดหรือมีแล้วครับคุณหมอครับ
มีเยอะครับก็คือช่วงโควิดเนี่ยก็ มีอุปกรณ์ทั้งไอ้นี่กันไอ้นี่ป้องกันใส่แล้วดีกินแล้วได้กินแล้วแข็งแรงนะครับรวมทั้งยารักษาหรือว่าอะไรทั้งหลายก็มีของปลอมออกมาเยอะหรือว่าของที่หลอกลวงเยอะมากนะครับ
เลยครับ โอ้โห ครับ
เยอะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับทั่วโลกเลยออกมาเยอะมาก
ทั่วโลกเลย
ครับใช่ครับอย่างปีที่แล้วตอนที่หน้ากากเราก็มีหน้ากากคุณภาพไม่ดีมีชุดทางการแพทย์ไปใส่ป้องกันเชื้อโรคไปหลอกขายทางโรงพยาบาลซื้ออะไรแต่ว่าหลังๆ ก็มีการควบคุมกันดีขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้แหล่งที่มันเยอะๆเราก็จัดการไปแต่ว่ามันมีที่โซเชียลมีเดียที่โฆษณาขายแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์กันอันนี้ต้องระวังนะครับเดี๋ยวจะเสียเงิน ไปเปล่าๆนะครับ
อ๋อครับ คุณหมอครับถามความรู้นิดนึงปกติเนี่ยถ้าทางโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลเขาจะจัดซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับอย่างเช่นเครื่องวัดออกซิเจนเนี่ย
เยอะ ครับ ครับ
หนึ่งเลยสำคัญที่สุดคือต้องเครื่องมือที่ว่านี้อุปกรณ์ที่ว่านี้ต้องผ่านการรับรองจากอย.แล้วใช่ไหมครับเท่านั้นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือหนึ่งก็คือว่า จะบริษัทที่ขายต้องเป็นบริษัทที่อย.รับรองด้วยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เครื่องมือที่เขาเอาเข้ามาก็ต้องให้อย.รับรองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราดูทั้งสองอันเนี่ยโอกาสที่จะคนที่จะปลอมเนี่ยจะยากเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ก็คือเราก็ดูก่อนว่าเขาอย่างสมมติยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราจะซื้อชุด PPE ให้กับโรงพยาบาลเราก็ซื้อกับบริษัทที่ขึ้นทะเบียนกับอย.ซึ่งเข้าไปดูในเว็บไซต์ของอย.ได้นะครับเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลก็เหมือนกันครับโรงพยาบาลเขาก็จะมีว่าถ้าสมมติจะซื้อเครื่องมือเช่นที่วัดออกซิเจน
ครับ
เนี่ยครับระดับของออกซิเจนในเลือดเนี่ยเขาก็จะดูว่าเป็นบริษัทที่เป็นขายเครื่องมือแพทย์ที่ขึ้นทะเบียนกับอย.ไหมแล้วก็เขาก็ดูรุ่นกับดูบริษัทว่าอันเนี้ยผ่านอย.ประเมินหรือยังนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งอย.ก็เป็นเหมือนตัวแทนประชาชนครับก็เราก็จะดูก่อนว่าเอกสารที่ต้องมาประกอบในการที่ขึ้นเนี่ยแหล่งผลิตใช้ได้ไหมจริงไหมแล้วก็เขามีการ
ใช่
ทดสอบมาก่อนแล้วไหมหรือว่าเขาทำไม่ได้ทดสอบโรงงานจากไหนก็ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีข้อมูลตรงนี้ครับ
ครับ ครับนั่นแปลว่าจะมามั่วๆเอาข้อมูลมามั่วกันแล้วก็มาขายกันนี่ไม่ได้โรงพยาบาลเขาไม่รับซื้อแน่เพราะของไม่ได้คุณภาพนะ
ไม่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาล่ะสมมติมีผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันเนี่ยสัก 4-5 บริษัทมาเสนอมาให้อย.รับรองเสร็จปั๊บการจะตัดสินใจเลือกซื้อหรือไม่เลือกซื้อหรือว่าวิธีการในการจะซื้อจะสรรหาจะอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของโรงพยาบาลอย.ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องถูกไหมฮะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับตอน
ไม่เกี่ยวอ๋อโอเคเข้าใจละ
ครับ เราก็หมายว่าเราก็ให้ว่ามีระดับมาตรฐานระดับหนึ่งเราก็ไม่ได้เหมือนกับรถยนต์นะครับเปรียบง่ายๆเหมือนกับรถยนต์
ครับครับครับ
เราก็ดูว่ารถยนต์เนี่ยเราก็ให้ทุกยี่ห้อว่ามาตรฐานแต่ว่าอย.ไม่ได้ดูรถยนต์นะครับแต่ว่ารถยนต์ที่เราเห็นขายเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยต้องมีมาตรฐานมีการผ่านการประเมิน
ครับ
แต่ว่ารถยนต์ก็มีหลายราคาก็ขึ้นกับว่า
ใช่ใช่
เราชอบแบบไหนชอบเอาไปวัตถุประสงค์อะไรแล้วก็ดูตรงนั้นเหมือนกันครับเครื่องมือแพทย์ก็เหมือนกันทางโรงพยาบาลก็จะดูเทียบบางที บางบริษัทบอกว่าของเขาแม่นยำด้านนี้สูงแต่ว่าทางโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้หวังว่าต้องไปสูงขนาดนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินแพงขนาดนั้น
อ๋อเขาไม่เอาก็ได้
เพราะโรงพยาบาลก็ใช่ครับโรงพยาบาลก็เอามาเปรียบเทียบดูกำหนดคุณสมบัติว่าควรจะเอาแบบไหนแล้วก็กำหนดว่าราคาไม่ควรเกินยังไงก็ถ้าเหมือนกันก็มาแข่งกันที่ราคาถ้าไม่เหมือนกันก็แข่งที่คุณสมบัติครับ
ครับ ครับ เอาล่ะจะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมฮะเชิญครับ
ครับก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับว่าในช่วงที่โควิดตอนนี้ก็มีการระบาดค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งก็คือต้องดูแลสุขภาพนะครับการป้องกันส่วนบุคคลนี่สำคัญไม่ว่าจะใส่หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็อย่างที่คุณพีรพัฒน์บอกนะครับว่าอย่าไปเชื่อโฆษณาฟังขายว่านั้นจะป้องกันอะไรทั้งหลายนะครับ การดูแลส่วนบุคคลพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เรา ไม่ติดโรคแล้วนะครับแล้วก็เมื่อถึงคิวที่จะต้องไปฉีดวัคซีนเราก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ
ครับก็คงฝากประมาณนี้ครับ
ได้ครับได้ครับเอาละครับรบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์นะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับท่านผู้ฟังครับก็ชื่อก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะฮะเขาแต่ถ้าเกิดเป็นชื่อว่าเครื่องตรวจออกซิเจน ในเลือดที่ปลายนิ้วซึ่งสามารถตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีตรวจออกซิเจนก็คือตรวจออกซิเจนถ้าตรวจหาโควิดก็ยังต้องตรวจวิธีการที่เราตรวจกันอยู่คือการ ใช้ ปลายของคัตเติ้ลบัตนะครับภาษาชาวบ้านเนี่ยแหย่เข้าไปในรูจมูกเนี่ยนะฮะลึกๆหน่อยเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปสัมผัสกับไอ้โพรงจมูกของเราเพราะเชื้อมันจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับเสร็จแล้วปั๊บก็เอามาเข้าห้องแลบตรวจดูว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงแต่ว่าเครื่องตรวจวัดออกซิเจนตรวจโควิดไม่ได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าทุกท่านครับเรื่องของน้ำยาซักผ้าขาว ฆ่าเชื้อโควิดได้จริงหรือไม่เดี๋ยวคุยกันกับนายแพทย์ดนัย ทีบันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดย การคิดดอกเบี้ยในปีที่1นะครับจะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อปี ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ